แล้วอย่างที่เขาบอกว่าเป็นคำพูดที่ติดปากกันมาว่าวัวยังไงก็จบที่เนื้อคุณลุงคิดว่ายังไงครับสำหรับคำนี้
นี่ตัวนี้ เป็นเชือก ถุงใส่ฟางครับนี่
ครับผม ถุงสายฟางอย่างแบบนี้ราคาเท่าไหร่ครับลุง
แต่ก่อนผมก็ขายอยู่ประมาณ300กว่าบาทตอนนี้ผมขายปลีกเส้นหนึ่งก็ประมาณ250 บาท
210 บาท
ครับถ้าส่งก็ส่ง250ส่ง200ถ้วน10 เส้นขึ้นไป
ครับ
นั่นแหละนี่ไม้กบพวกนี้
ไม้ก๊อฟ
ไม้กบพวกนี้
ครับผม
ส่ง200 ขายเอง
200 นะครับผม
ขายปลีกผมขาย 250ตัวนี้มันเป็นสแตนเลสมันจะ500มันจะ500
ครับ
บาท ถึง
ครับ
600ยาวก็ประมาณ120ถึง160 เซน
ครับ
ตัวนี้ก็ ยาวถึง2 เมตร 80ถ้าจะอยากไม่อยากให้ยาวก็ล็อกให้ได้ประมาณนี้นั่นแหละ
นี่ครับผม ครับ
ล็อกได้ ตัวนี้600
600ครับผม
ยืดหยุ่นหดได้นี่ไม้ก็เอามาทำพวกอุปกรณ์พวกนี้แหละ
ครับ
นั่นแหละ
อย่างคลุมนี่
ขลุมก็
หนังแท้
หนังแท้สแตนเลสแท้รับรองเรื่องรับประกันเรื่องขึ้นสนิมไม่มีแน่
ไม่มีแน่นอนครับผม
นั่นแหละเพราะตัวนี้ไซส์ S
ไซส์
S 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 กับ S
S S
ครับ 900
ครับผม 900เป็นหนังแท้นะครับผม
แถม ครับหนังแท้แถมเชือกจูงเส้นหนึ่ง2 เมตร
ครับผม
นั่น
แถมเชือกจูงนะครับผมนี่2 เมตรนะครับผม
2 เมตรอะไรพวกนี้2 เมตร
ครับ
แล้วถ้าเป็นไซส์ M L XL XXL นี่ก็เส้นละ1,000แถมเชือกจูงเส้นหนึ่งเหมือนกันครับ
ไซส์ M ครับผมนี่
ตัวนี้ก็สแตนเลสเหมือนกันพวกห่วงผมสแตนเลสเหมือนกัน
ครับ
ห่วงก็สแตนเลสอันนี้ก็สแตนเลสนี่พวกนี้สแตนเลสหมด ตัวนี้ผมก็ขาย นี่
อันนี้คืออะไรครับลุง
เหล็กเจาะจมูกครับสแตนเลสครับ
เหล็กเจาะจมูกสแตนเลส
ครับ
อันนี้เท่าไหร่ครับลุงราคาตามนี้เลย
อันนี้ขาย 250 ครับนั่นแหละเป็นสแตนเลสไม่มีโอกาสขึ้นสนิมเหมือนกัน
250นะครับผม นี่อันนี้250นะครับผมนี่
ตัวนี้ก็ ห่วงอยู่นี้ก็เป็นสแตนเลส
ห่วงเจาะจมูกตัวผู้
ครับ
ครับผมนี่ใส่จมูกตัวผู้นะครับผม
ครับก็ 280 ครับนั่นแหละ
นี่280 ครับผม เป็นสแตนเลสนะครับ
ถ้า10 ชิ้นขึ้นไปก็มีราคาส่งตัวนี้ก็เป็นสแตนเลสเหมือนกัน
ครับ
ครับนี่ของเราก็มีเยอะประมาณนี้แหละ
โอเคครับนี่
แต่พวกนี้มันก็จะ เป็นไม้กบมันก็ มีราคาเริ่มต้นตั้งแต่300ถึง550แต่ของใหม่ใหม่ทุกอย่างอย่างนี้
ครับ นี่ครับผม
550ครับ
ครับอันนี้550นะครับ
มัน
นี่
300ก็มียาวไม่ยาวอย่างนี้นี่อย่างนี้ 350ฟรีค่าจัดส่ง
ครับผม นี่ฟรีค่าจัดส่งนะครับ
ครับ ก็แล้วแต่นั่นแหละ
วันนี้มาเยี่ยมชมฟาร์มของลุงเขียวนะครับผมเนี่ยลุงเขียวแกก็มีขายพวกอุปกรณ์
ครับ พวกนี้
ทุกอย่างนะครับ
เชือกใหญ่ๆอย่างนี้12 มิล
ครับผม
1,200แถมเชือกจูงเส้นหนึ่งเหมือนกัน
แถมเชือกจูงเส้นหนึ่งครับผม นี่โอเคเบอร์คุณลุงก็สามารถ add ไลน์
นี่เบอร์นี้เลย
ได้เลยนะครับ
เบอร์นี้เลยก็ได้0872544 add ไลน์ก็ได้134 นะ
0872544134 ครับผมนี่ add ไลน์ได้นะครับผมท่านใดสนใจสินค้าประเภทไหนสั่งคุณลุงได้มีเคอรี่เนาะลุงเนาะ
มีเคอรี่ส่งให้ทุกวันส่งฟรีทุกวัน
ส่งฟรีทุกวันนะครับ
นี่เห็นไหม
โอเคครับ อันนี้เป็นไม้น้อย
นี่ตัวสั้นแล้วยืดมาก็ได้ประมาณนี้แหละ
อ๋อนี่ครับผมตัวยืดได้ครับผม
เวลาหดแล้วมันจะเป็นประมาณนี้ยืดแล้วก็จะเป็นเมตรแปด2
ครับ
เมตร 80
ครับเฮ้
ถ้าอยากล็อกก็นี่ผมจะหดมาอย่างนี้แล้วผมจะล็อกให้ถ้าอยากต้องการขนาดไหนก็จะล็อก
อ๋อครับ ครับผมสวัสดีครับพบกับผมช่อง FTN ฟาร์ม ช่องของคนรักวัวของทุกท่านมาแล้วนะครับวันนี้ก็อยู่ KK Farm ฟาร์มวัวลุงเขียวนะครับผมนี่เห็นเป็นแม่ลูกนะครับ อันนี้ไม่ใช่ลูกแฝดนะครับผมอีกตัวหนึ่งมาแย่งกินนมเฉยๆนะครับผม <laughs> ครับผมสวัสดีครับคุณลุงเขียวครับ
สวัสดีครับ
ลุงเขียววันนี้ฝนตกเลยนะครับผม
ฝนตก
พายุเข้า
ตอนนี้ลูกออกฟอร์ดตัวนี้พี่มันท้องแล้ว
<laughs> ลูกออกฟอร์ด ครับ
นี่เลี้ยงวัวได้ปีละตัวตัวนั้นออกมาแล้วตัวนี้ก็ท้องอีกแล้ว
ตัวนี้ก็ท้องแล้วด้วย
นี่ท้องแล้ววัวปีกว่าท้องตั้งแต่
วัวปีกว่า
ปีหนึ่งมันก็ท้องแล้ว
ครับผม
นั่นแหละแต่นี่ก็น้องเขาก็ออกมาตัวนี้เป็นตัวนี้ นี่น้องเขาออกตัวนี้เป็นก็ผสมพ่อเดียวกันคือเจ้าซุปเปอร์แบ็กนั่นแหละ
ครับผม
ตัวนี้ก็ผสมซุปเปอร์แบ็กลูกออกฟอร์ดตัวนี้ก็ผสมซุปเปอร์แบ็กแม่เขาเป็น
แม่เขาอยู่ฝั่งนู้น
ลูกแม่เขาตัวด่างตัวนั้น
ครับผมตัวด่าง
ลูกเขาไม่มีกะเลยลูก
ลูกเขาไม่มีด่างเลย
นั่นลูกไอ้ซุปเปอร์แบ็กไม่มีด่างเลย
อันนี้กี่เดือนแล้วครับถึงเดือนไหมครับนี่
อันนี้10 กว่าวัน
10 กว่าวันโอ้ตัวใหญ่มากนะครับผม
ประมาณ10 เกือบ34 วันแล้วแหละ
ครับผม โอ้ใหญ่พอๆกับวัวเดือนกว่าเลยนะครับผมตัวนี้ตัวใหญ่มาก
โอ้โห
ลูกของซุปเปอร์แบ็กนี่บ่ครับ
คารุตัวแบ็ก
ซุปเปอร์แบ็ก
จะรีดน้ำเชื้อขายชุดละ 2,000
เป็นลูกของตัวผู้ในคอกของคุณลุงเลย
ถ้าเป็นลูกของบิ๊กบุรีรัมย์
บิ๊กบุรีรัมย์
ซุปเปอร์แบ็ก
ซุปเปอร์แบ็ก
ว่ามันให้ลูกตอบโจทย์ในลูกของเขาครับ
ที่คุณลุงบอกว่าเลี้ยงวัวแบบไหนถึงขาดทุนนะลุง
เลี้ยงวัว นี่เลี้ยงวัวแบบนี้
เลี้ยงวัวแบบนี้เดี๋ยวตามคุณลุงไปดู
นี่เลี้ยงวัวแบบนี้ขาดทุนนะครับ
แบบนี้ใช่ไหมครับลุง
เนี่ยผมว่าสายในนี่เป็นวัวสายกลมสายลำพญากลางผมว่าขาดทุนนะเป็นเลือดร้อยไหมก็เลือดร้อยอยู่แต่ว่า พันธุกรรมและสายพันธุ์มันไม่คนอื่นไม่ยอมรับ
ครับ
ยิ่งเดี๋ยวลูกผสมผมว่ามันขาดทุนเลยแหละ
ครับผม
แต่ขณะนี้ถ้ามันขาดมันนี้ก็มันก็ขายได้อยู่ประมาณ ออกมามันก็ขายได้ 6-7 หมื่นมันก็จะเสมอตัวถ้าลูกมันออกมานะ
เสมอตัวครับผม
นั่นแหละ แต่ถ้าวัวลูกผสมน่ะ คนอื่นว่ามีกำไรผมว่ามันขาดทุนเพราะว่าการเวระยะการเลี้ยงน่ะ
ครับ
มันต้องใช้เวลาอย่างน้อย2 ปีหรือ3 ปีถึงจะได้ขายตัวละ 30,000พอเราขาย
ครับผม
30,000เราเอา เราเอา3 ปีไปตั้ง36 เดือนไปตั้งแล้วคูณด้วย30 วันดูทีมันจะคิดได้กี่วันแล้ว เอามาคูณด้วยวันแค่50 บาท
ครับ
ค่าต้นทุนคุณเลี้ยงผมก็ว่า มันเกินที่คุณขายได้นั่นแหละ
อืมครับผม
ต้นทุนการผลิตมันแพงกว่า
ครับ
มันต้องเลี้ยงวัวอย่างนี้นี่แหละทีละตัวอย่างนี้ครับนี่
นี่แบบนี้ ครับผม
อย่างนี้ถ้าขายก็ประมาณ400,000ลูกออกฟอร์ด
ลูกออกฟอร์ดประมาณ400,000
นั่นแหละตัวนี้ก็ 400,000กว่าเป็นลูก
ครับผม นี่ตัวนี้สวยมากครับ
นั่นแหละตัวนี้
แม่ขาว
มันเป็นลูกตัวใหญ่เห็นไหมนี่ขนาดนี้
ครับผม
ถ้ามีคน ถามซื้อ มันเกินราคาลุงไม่กล้าขายดอกแต่ขนาดนี้
ครับ
300,000ขายไหมลุงก็ว่ามันยังขายไม่ได้เพราะว่า
ยังขายไม่ได้
มันเกินราคา
มันเกินราคา
สงสารคนซื้อแต่ว่ามันก็
อ๋อ
แต่ถามว่าขายก็มีคนซื้อ
ครับผม
เพราะว่ามัน ขายพันธุกรรมและสายพันธุ์ของมันด้วยประมาณนี้ครับ
ครับ
เขาก็ซื้อเพื่ออนาคตของมันนั่นแหละ
อืม ครับ
แต่
อืม
วัวขนาดนี้ก็ประมาณ50 กิโลมันตกกิโลเท่าไหร่ล่ะถ้า300,000ตกกิโลเท่าไหร่ตกกิโลละ <laughs> ตกกิโลละกี่พันน่ะ
โอ้
เขาถามว่าวัวถูกไหมมันถูกแต่วัวเนื้อ
ครับผม
นั่นแหละแต่วัวพวกสายพันธุ์มันคงจะไม่ถูกหรอกขนาดนี้นี่ถามว่าขนาดนี้ก็
ราคาอยู่ตัวตลอด
นั่นแหละ
ครับผม
รอให้มันมีท้องเราก็ขายได้ 3-4 แสนประมาณนี้นั่นแหละแต่เราจะขายไม่ขนาดนั้นแต่
ครับ
ถ้ามันติดท้องรออีกประมาณปีหนึ่งเหมือนตัวนี้
ฝั่งนี้นะครับ
เหมือนพี่ของเขาตัวนี้
ครับผม
มันก็จะได้400,000แล้วนี่ถ้าขายถ้าเราขายไม่ได้เราก็อย่าให้มันออกลูก
ครับผม
ถ้ามันออกลูกตัวเมียมันก็จะ ราคาก็เพิ่มขึ้นไปกว่านั้นอีก
อืม
อยากไปเรื่อยครับราคาไม่มีจบ
ครับผม
อย่างนี้ไหมตัวนี้ เหลือมาจาก ขายแม่ไปแล้วก็นี่ตอนนี้ก็ขายไปอีก400,000แล้วเนี่ย
ตัวนี้คือขายไป400,000
ครับลูกเขาก็ขายไป370,000เป็น 700,000เป็น700,000
ครับผม
770,000
770,000
นั่นแหละ
ครับผม
ถ้าแม่มันถ้ารวมทั้งแม่มันด้วยก็ ทั้งแม่ทั้งน้องมันด้วยก็2 ล้านกว่า
โอ้2 ล้านกว่า
นั่นแหละก็อยากวัวจากวัวแม่เดียวนั่นแหละครับนั่นแหละ
ครับ จากวัวแม่ตัวเดียวนะครับผม
นั่นแม่ตัวเดียวอย่างไอ้แม่ตัวนั้นที่ว่าไอ้แม่ของตัวนี้เหมือนกัน
ครับ
ตอนนี้เขาก็ทำมูลค่าได้ล้านกว่าบาทแล้ว
ครับผม
นะ
จากวัวตัวเดียวนะครับ
จากวัวตัวเดียว
ใช้เวลากี่ปีครับ
ไอ้ตัวนี้ก็ใช้เวลาประมาณ5 ปีถ้าทั้งแม่มันก็ได้ประมาณ2
5 ปี
ล้านถ้าตัวนี้
ครับผม
ใช้เวลาประมาณ2 ปีกว่า2 ปีกว่า
ครับ
ประมาณ2 ปีหรือ3 ปีนี่แหละจะมันก็ได้ล้านกว่าบาท
ครับผม
จะของ ทั้งแม่ทั้งลูกพวกตัวนี้นะแต่ตอนนี้ก็
ของตระกูลนี้
เก็บไว้ขายได้ประมาณไปประมาณ ก็ หลายแสนเลยแหละแต่ว่าเหลือเก็บไว้3ตัวนี้ก็ได้3ตัวตัวนี้ท้องแล้ว
ครับ
เดี๋ยวก็เอาลูกอีกตัวหนึ่งตัวนั้นก็ที่ เองถามตัวนั้นแม่เขาตัวนั้นก็ลูกเขานั่นแหละ
ครับผม
นั่นแหละก็นั่นแหละก็เก็บไว้อีก
เก็บไว้
ไม่นานเท่าไหร่ก็จะเห็นเงินล้านจากมันอีกพวกนี้เพราะว่ามัน
ครับผม
ถ้าตัวนี้ออกลูกมาเป็นตัวเมียอีก เห็นเงินล้านแล้วนี่
ครับ
ขายไปแล้วก็ยังเห็นเงินล้านเลยขายไปแม่มันตระกูลของมันไปล้านกว่าบาทแล้วก็ยังเห็นตัวนี้ก็เห็นเงินล้านมาใหม่
<laughs>
แต่เราต้องใช้เวลาและไม่มี ทำยังไงเลี้ยงวัวยังไงจะได้ลูกปีละตัว
ครับ
มันจะเห็นเงินล้านไวทางนั้นก็มันก็ช้าหน่อยประมาณนั้นแหละถ้ามันได้ไหมทำได้ไหมก็ดูเองนั่นแม่เขา
<laughs> ครับผมสวยทุกตัวนะวัวแก
ออกลูกตัวนี้มาได้ปีหนึ่งก็ท้องแล้วนี่ก็ลูกมันก็ได้ปีละตัวแต่อันนี้ก็ได้ แต่นี่มันปีกว่าแล้วเพราะว่าลูกมันคลอดมาแล้วมันก็ได้ตัวหนึ่งเหมือนกันเดี๋ยวไม่ประมาณ
ครับผม
ถ้าเราดูแลดีประมาณสัก เดือนกว่าๆมันก็เป็นสัตว์แล้ว
ครับผม
แต่ตัวนี้ เขาน่าจะได้เดือนหนึ่งแล้วลูกเขาตอนนี้มันก็เริ่มเป็นสัตว์แล้วแหละ
โอ้ครับ
ครั้งแรก
ตัวนี้เขามีลูกมากี่ตัวแล้วครับสำหรับตัวนี้
ตัวนี้ลูก2ตัว
ลูก2ตัว
ลูกตัวแรกขายไป370,000
370,000โอ้โห
แต่ตัวนี้ตกลงขายเขาแล้ว400,000แม่ตอนมันท้องอยู่
ตัวข้างหลังนี่สีขาวนี่ที่คุณลุงเอาไปประกวดใช่ไหมครับ
ครับไปประกวดมันไม่ค่อยนิ่งนั่นแหละมันก็
โอ้ตัวนี้ ไม่ค่อยนิ่ง
นั่นแหละ
สวยมากครับ
ไม้เกาให้มันอย่างนี้ถามว่าดื้อไหมมันก็ไม่ดื้อแต่คอกแฉะผม
วัวเทา
ก็บอกน้องว่ามันดื้อแหละขี้เกียจเข้าไปมันแฉะ
<laughs> คอกวันนี้แชร์นะครับผมฝนตก
นี่ไม้เกา ของผมก็นี่มันเป็นไม้ชุดนี้มันยาวมัน
อ๋อเป็นไม้ยืดนี่
ยืดได้หดได้นี่หดมาเป็นขนาดนี้เองนี่
ไม้แบบนี้คุณลุงทำเองใช่ไหมครับเนี่ย
ทำเองก็ทำขายเหมือนกันอันละ600
นี่ อัน600คุณลุงแกมีขายอุปกรณ์วัวทุกอย่างนะครับ
นั่นแหละ เราทำนี้เราไม่ต้องการยาวเกินไปก็ทำแค่นี้ทำให้วัวเชื่องเห็นไหมขนาดนี้
ครับผม
ก็ฝึกได้แล้วนี่ยังไม่ได้ใส่คลุมเดือนหนึ่งก็ใส่คลุมแล้วนี่นี่จะใส่คลุมแล้วแหละ
นี่แบบนี้ก็ฝึกได้แล้ว ครับ
ยังไม่ถึงเดือนผมก็จะใส่คลุมเลยมันก็นี่แหละ
นี่ ตัวผู้นะครับผม
มันก็จัดท่าได้ ไม่รู้ว่าเขาจะขายเท่าไหร่ตัวนี้มันก็ดูดีเหมือนกันนะเจ้าซูเปอร์แบ็ค
กัน ซูเปอร์แบ็กนี่
ครับนั่นแหละ
ชื่อซูเปอร์แบ็กนะครับผม
นั่นแหละ
ซูเปอร์แบ็กเป็นลูกของบิ๊กบุรีรัมย์
ของลูกของบิ๊กบุรีรัมย์
ครับผม
บิ๊กบุรีรัมย์เป็นลูกของทูบาดอ
บิ๊กบุรีรัมย์เป็นลูกของทูบาดอร์
ครับนี่ลูกออกฟอร์ดลูกออกฟอร์ด
ตัวนี้เป็นลูกออกฟอร์ด
ลูกออกฟอร์ดเกิดจากแม่เดียวกัน
ครับผม
เกิดจากแม่เดียวกันมันจะมีกะตัวนี้มันจะมีกะเห็นไหมเนี่ย ด่างตอนนี้ตกลงขายเขาแล้วแหละ
ครับผม
แต่มันด่างแล้วเลยไม่ได้ขายตัวนี้นั่นแหละก็เลยขาย400,000เนี่ยแต่ตัวนี้ลูกของ
อ๋อ
เจ้าซูเปอร์แบ็ค
นี่ครับผม
นี่ออกมานี่ตัวนี้ ไม่รู้อะไรโตดเขานี่ตรงนี้นิดหนึ่ง
นี่ครับตัวเมียนะครับผม
นี่เห็นไหมตัวเมียไม่มีกะเลยเห็นไหม
ไม่มีกระเลย
ลูกพ่อเดียวกัน
ครับ
ตัวนี้ลูกของเจ้าซูเปอร์แบ็คแต่แม่เดียวกัน แต่ผม ใช้น้ำเชื้อนอกสามชุดแล้ว
ครับผม
มีตัวนี้ไม่มีกะมีตัวนี้ดีกว่าเขา
ตัวนี้ดีกว่าเขา
ครับผมว่าน่าจะ smooth กว่ากับ ตัวนี้
ครับ
แต่ตัวอื่นก็น้ำเชื้อนอกแหละแต่ว่านุ่นแม่ของเขาตัวนั้นมันแม่มันเป็นสายเอ็กซเรย์สายเอ็กซเรย์
ครับผม
สายสติงเรย์มันก็เลย
สติงเรย์ ใหญ่มาก
มีด่างนิดหนึ่ง
ครับผม
ลูกมันก็เลยติดด่างแต่ตัวนี้ แก้มาใส่เจ้าซุปเปอร์แบ็คมันไม่มีกะเลย
นี่ครับผม
อะไร
เป็นพ่อดำแต่จ่ายลูกแดงแป๊ดนะครับผมไม่มีกะเลย
ไม่รู้ว่าจะดำไหมตัวนี้
ดูหลังเขานะครับผม
ไอ้ตัวนี้มันน่าจะโดนอะไรตด
ครับผมให้ดูหลังนี่หลังแตกตั้งแต่เด็กเลยนะครับ
นั่นแหละก็ถ้าขายขนาดนี้ก็ มีคนอยากได้เหมือนกันนะถ้าบอก300,000เขาคงเอาแหละแต่ ยังไม่ได้ขายหรอกครับมันก็
ครับ
ครับถามว่าวัวถูกไหมมันถูกไหมล่ะอย่างราคาขนาดนี้ ประมาณ30 กว่ากิโล
ครับ
300,000ตกกิโลเท่าไหร่
<laughs> โลละพัน
นั่นแหละ
ครับผม
ตกกิโลละตั้งหลายพันนี่ไม่ใช่กิโลละพันกันไหนกิโลตั้งหลายเกือบกิโลละหมื่น
ครับ
นั่นแหละ
แล้วอย่างที่เขาบอกว่าเป็นคำพูดที่ติดปากกันมาว่าวัวยังไงก็จบที่เนื้อคุณลุงคิดว่ายังไงครับสำหรับคำนี้
มันพูดได้ใช่อยู่คุณเลี้ยงวัวเนื้อคุณก็จบที่เนื้อแหละ
ครับผม
แต่วัวสายพันธุ์มันไม่ได้จบที่เนื้อคุณอย่าคิดผิดนั่นแหละมันจบที่สายพันธุ์
มันจบไม่ได้ครับ <laughs> ครับผม ครับผม
วัวควายเนื้อวัวควายเนื้อก็ต่างหาก
ครับ
เอาเขาเลี้ยงเขาไปฆ่าตายไปก็เอาไปทำเนื้อ
ครับ
อย่างวัวงามควายงามตายไปไม่ได้เป็นเนื้อเขาไปฝังทิ้ง
<laughs> ครับผม
เขาไปทำบุญทิ้ง
ครับผม
นั่นแหละอย่าเข้าใจผิดอย่างนั้นหรือว่าเข้าใจผิด
นี่
ข้าวกินจริงอยู่แต่ตัวหนึ่งเป็นข้าวสายพันธุ์แต่ตัวหนึ่งเป็นข้าว กินอย่างเงี้ยมันก็ต่างกันอย่างเงี้ยนั่นเป็นข้าวแนวอย่างวัวเหมือนกันเลยอันนี้มันไม่ใช่
ครับผม
ผมว่า ตัวที่เขาทำผลประโยชน์ให้เราเราไม่สามารถจะไปกินเนื้อเขาได้หรอก
ครับ
ตายไปก็เอาไปทำบุญเอาไปฝังประมาณนั้นแหละแต่ถ้าว่า
นี่
มันก็ผลิต เงินให้เขาได้เยอะนะบางตัวเป็นล้าน2 ล้าน3 ล้านบางตัวก็ หลายหลายล้านอย่างเงี้ยเขาคงไม่อยากได้เงินแค่หมื่นสองหมื่นประมาณนั้นนั่นแหละ
ครับผมนี่
อยากเข้าใจมันคลาดเคลื่อนกันนิดนึง
คลาดเคลื่อนกันนิดนึง
นั่นแหละ
ครับ
อย่าบางทีก็ วัวเนื้อจบที่เนื้อผมยังไม่เห็นคือเลี้ยงวัวพวกนี้ตั้งนานยังไม่ได้เคยได้ขายเป็นเนื้อเลยนั่นแหละนั่นแหละ
ยังไม่เคยจบที่เนื้อเลย ครับผมนี่
ต้องเข้าใจใหม่
ต้องเข้าใจใหม่นะครับผม
นั่นแหละนั่นแหละ วัวเนื้อมันก็ใช่เป็นวัวเนื้อจริงอยู่แต่เขาไม่ได้มาผลิตเป็นเนื้อหรอก
ครับ
เขาเนี่ยถ้าเนื้อนี่ ถ้าเป็นวัวเนื้อเอาขนาดนี้
<laughs>
3,000คุณกล้าซื้อไหมล่ะมันทำเนื้อไม่ได้แต่ตอนนี้มันเป็น300,000แล้วใครยังไม่ขายต้องคิดอย่างนี้ดีกว่าจริงไหมนี่อย่างเงี้ย
ครับ ทำเนื้อไม่ได้ครับ ครับผมจริงครับ
นั่นแหละยานมนี่นะกล้าให้มา300,000ผมว่านะก็คงกล้าให้
ครับผม
นั่นแหละ แต่มันนี่เนี่ยคือพิสูจน์ผลที่จริงว่า
สวยมากตรงนี้
มันไม่ใช่เป็นเนื้อ
ครับ
นั่นแหละเนี่ยมันเป็นสายพันธุ์นะเนี่ยอะไรเงี้ยอย่างนี้300,000น่ะ
ครับผม
ถ้าทำเนื้อได้ 3,000 บาท
นี่ สวยมากครับ
ทำได้ 3,000 บาท
ครับ
ถ้าบวกสายพันธุ์ด้วยพันธุกรรมด้วยก็เนี่ย300,000เขาไม่ขายอ่ะไม่รู้ว่าไง
ครับ
ถ้ามีคนเสนอให้ไหมก็มีนะแต่ยังไม่ได้ขาย
นี่
เราจะเลี้ยงดูพันธุกรรมของมันนิดหนึ่งก่อน
นี่ ครับ
ถ้าเราขายไปเราก็ไม่ได้ทำประกวดทำอะไรคนอื่นก็ไม่เห็น เขาก็จะเอาไปทำแม่บอกถ้าอยู่กับเราเราได้ทำประกวดเราก็ได้เดินสนามเขาจะได้เห็นลูกมันและจะได้ขายน้ำเชื้อพ่อมันได้ด้วยประมาณนี้ครับ
ครับผม ครับผม
แต่ตัวนี้ไม่รู้อะไรตอด
ตรงนี้
หลังตรงดิ่งเลยนะตัวนี้นะแต่นี่มันตอด
ครับผม มีอะไรมาต่อยแน่นอน
นั่นแหละ
ครับ
นั่นแหละเข้าใจใหม่นะครับเราเลี้ยงวัวเนื้อวัวเนื้อควายเนื้อมันก็ต่างกัน
เข้าใจไหมนะครับผม ครับ
วัวงามควายสวยงามคือวัวควายสายพันธุ์
ครับ
บอกกันผิดๆมันก็เชื่อกันผิดๆประมาณนั้นแหละนั่นแหละมันนั่นแหละบางตัวขนาดนี้ตัวเป็นล้านแล้วนะ
ครับผม
ไปทำเนื้อมันจะได้เนื้อได้ไง
นี่
ทำเนื้อแค่ได้ถึงล้านเหรอคิดดู
<laughs> ครับผม
นั่นแหละเคยเห็นนะมีตัวขนาดนี้ก็ดูเป็นล้านนั่นแหละ
ครับ
นั่นแหละแต่ของผมตัวนี้เขาให้300,000ผมก็ยังไม่ขายเงี้ยประมาณนี้นั่นแหละ
ครับ
ก็นั่นแหละว่าจะทำประกวดกันนั่นแหละต้องถ้าอยากทำประกวดทำให้เดินสนามได้ก็ต้องก้าวมันเรื่อยๆอย่างนี้แหละครับ อนาคตว่าจะทำประกวดแหละเรื่องถึงสนามมาถึงแน่นอนเลยไม่รู้ว่า
ถึงแน่นอน
มันจะได้ตำแหน่งไม่ได้ตำแหน่งเราไม่รู้
ครับผม
ประมาณนั้นแหละเพราะว่ามันอยู่กับกรรมการเขาจะชอบวัวแบบไหนวัวไปถึงสนามประกวดแล้วมันก็ใกล้เคียงกันพอสมควรครับ
ครับผม
มันก็ไม่แตกต่างกัน
ครับ
กรรมการจะชอบแบบไหนบางทีกรรมการไม่ชอบวัว หนาไม่ชอบวัวลึกกรรมการชอบวัว smooth มันก็อีกอย่างหนึ่งนั่นแหละ
ครับ
เราก็ว่ากันไม่ได้เพราะว่ามอบหมายเขาแล้วเขาชอบแบบไหนก็ว่าอย่างนั้นแหละ
ครับ
บางทีนี่ผมชอบวัวลึกเนี่ยอย่างเงี้ย
นี่ตัวนี้ลึกมาก
ลึกมากแต่กรรมการชอบวัวอย่างเงี้ย
ครับ อ๋อชอบแบบนี้
กรรมการบางทีชอบวัวอย่างนี้เขาเรียกว่าวัว smooth
วัว smooth
นั่นแหละ
นี่ครับผมนี่แบบนี้ครับผม
กรรมการชอบวัวอย่างนี้ผมก็ไม่สามารถจะว่ากรรมการได้เพราะกรรมการมันชอบแบบนี้
นี่ ครับผม
เพราะฉะนั้นเราอย่าซีเรียสเอาไปประกวดแล้วก็
นี่แบบนี้เขาเรียกวัว smooth นะครับผมนี่
นั่นแหละ นั่นแหละวัว smooth นั่นแหละ
ครับผม
แต่บางทีเราไม่ชอบเราก็ไม่นำไปประกวดประมาณนั้นแหละ
นี่ ครับ ตัวนั้นลึกมาก
ตัวนั้นลึกเนี่ยตัวนั้นลึกใหญ่มันชอบเราก็ถ้าว่าวัวลึกมันต้องแบบนี้
<laughs> ครับ
แต่สายบราห์มันเราไปชอบแบบนี้มันก็วัวมันก็ต่างกันมันก็ใกล้เคียงกันแหละแต่ว่า
ครับ ใกล้เคียงกันครับ
มันต่างกันเนี่ยไอ้ตัวนี้เห็นไหม
นี่
มันน้ำเชื้อนอกเหมือนกันไหมตัวนั้นมันจะ smooth นิดหนึ่ง
ครับ
มันจะไม่หนาอย่างนี้แต่กรรมการบางทีกรรมการไปชอบอย่างนั้น ควายอย่างนี้มันอ้วนเกินไป
ครับผม
อย่างนี้มันหนาเกินไปออกลูกยากแล้วแต่เขาจะคิดแล้วแต่เขาจะมโนแหละกรรมการมอบหมายเขาแล้วเขามโนเองประมาณนั้นแหละ
อ๋อ <laughs> ครับผม
เขาว่าอ้วนเกินไปตนกใหญ่เกินไปออกลูกยาก
อืม
เสือยักษ์เยอะเกินไปออกลูกยากเนี่ยแต่เราชอบวัวแบบนี้
ครับ
แต่กรรมการชอบวัวแบบตัวนั้นเราก็อย่าไปเถียงกับกรรมการดีกว่า
ครับ โอเคครับลุงครับวันนี้ก็ขอบคุณคุณลุงมากครับผม
ครับครับ
มาให้เยี่ยมชมฟาร์มวัวนะครับผม
ครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับผม